สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำการกดรับ reward นะครับหลังจากที่เพื่อนๆไปทำการยืนยันตัวตนครบ 24 ชั่วโมงแล้ว ให้เพื่อนๆเข้าแอปมาแล้วก็กดไปที่คำว่า WorldCoin นะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกดคำว่าใช้สิทธิ์รับด้วย WorldCoin ID ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆเลือกกระเป๋า spending นะครับอันที่2นะครับหรือมันอาจจะสลับไปอยู่ข้างบน เพื่อนๆก็ต้องดูให้ดีๆนะครับผมที่มันขึ้นว่า 0% นะครับกดเลือก spending เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกด continue ได้เลยนะครับ โอเคกด continue ได้เลยแล้วทีเนี้ยมันจะให้เราสแกนหน้านะครับก็คือเราก็สแกนหน้าของเราอยู่ที่บ้านได้เลยเราไม่จำเป็นต้องไปสาขาหรือไม่จำเป็นต้องไปห้างอีกแล้วนะครับอันนี้ให้เพื่อนๆนะครับไปที่มีแสงสว่างเพียงพอแล้วก็ ที่ที่มันแสงไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปที่สามารถเห็นใบหน้าเราได้เต็มที่นะครับให้เห็นใบหน้าเราชัดเจนพอเราสแกนเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งให้เราไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ให้เราหามุมกล้องให้ดีๆนะครับก็สแกนปุ๊บถ้ามันผ่านมันก็ขึ้นว่ายืนยันแล้วมันก็จะเด้งให้เรานะครับ ยืนยันด้วยตัวตนนะครับมันก็จะปัดขึ้นนิดนึงนะครับกดยืนยันอีกรอบนึงนะครับกดยืนยันเลยครับ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่ายืนยันตัวตนแล้วกดปิดหรือมันจะเด้งปิดให้เราเองอัตโนมัตินะครับมันก็บอกว่ากำลังใช้สิทธิ์รับตรงนี้นะครับผม พอ เรารอขั้นตอนนี้เสร็จสักพักนึงนะครับก็รอไปก่อนสักพักนึงนะครับมันอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 นาที มันขึ้นอยู่กับเน็ตของเราด้วยมือถือของเรามันขึ้นว่าใช้สิทธิ์ WorldCoin ของคุณแล้วกดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยนะครับผม แล้วก็กดดำเนินการต่ออีกทีนึงนะครับผมประมาณนี้เลย ประมาณนี้แล้วก็กดไว้ทีหลังเลยครับตรงนี้ขั้นตอนนี้กดไว้ทีหลังได้เลยนะครับตรงนี้กดไว้ทีหลังเห็นไหมครับมันก็จะได้รับมา16เหรียญแล้วนะครับตรงนี้ ขั้นตอนนี้ให้เรากดปิดไปได้เลยนะครับบนซ้ายมือมันจะมี เครื่องหมายกากบาทให้เรากดปิดไปได้เลยครับ พอกดปิดไปแล้วเสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่คำว่า wallet นะครับทุกคน เห็นไหมครับตรงกลางครับตรงกลางตรงกลางเนี่ยถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะได้รับเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับมันก็จะขึ้นมาโชว์เป็นแบบนี้เลย ให้เพื่อนๆกดคำว่าโอนนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่า WorldCoin เลยครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับผมตรงคำว่าชื่อหรือ ชื่อผู้ใช้เนี่ยให้คุณพิมพ์คำว่า uplight ch ก็คือผมจะส่งให้คุณหรือจะพิมพ์ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ uplight ch นะครับแบบนี้เลยถ้าไม่ขึ้นนะครับให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายที่มันเป็นเครื่องหมายชี้ไปทางขวานิดนึงนะครับผมก็มันจะเหมือนกับว่า เป็นปุ่ม enter นะครับถ้าไม่เห็นก็ลบตัว h ออก1อันแล้วก็ค่อยพิมพ์ใหม่หรือถ้าไม่เห็นจริงๆก็พิมพ์ทีละตัวเลยครับ s นะครับเหมือนตัว A วงกลมครับแล้วก็ uplight ch แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วก็คือกดเข้าไปเลยครับจิ้มที่ uplight ไปเลยครับ พอจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ ผมให้เรากดคำว่าสูงสุดได้เลยนะครับ กดคำว่าสูงสุดเลยครับพอกดคำว่าสูงสุดเสร็จปุ๊บกดคำว่าดำเนินการต่อเลยนะครับ กดดำเนินการต่อเสร็จปุ๊บให้ทุกคนมายืนยันการโอนตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ ยืนยันการโอนครับกดเข้าไป ก็กดคำว่าเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลย ทีเนี้ยเดี๋ยวเงินมันก็จะหายไปตรงนี้ ให้เพื่อนๆกดไปที่มุมบนขวามันจะมีรูปนาฬิกาครับรูปนาฬิกาข้างบนนะครับผมรูปนาฬิกาด้านบนนะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเห็นประวัติที่เราส่งไปให้ upline เต้นะครับ ก็คือแคปหน้าจอตรงเนี้ยมาส่งผมได้เลยนะครับที่เป็นแชท หรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ที่เป็นของผมนะ แชทเสร็จมาปุ๊บส่งเลขบัญชีมาให้ผมเลยครับ ส่งเลขบัญชีที่คุณอยากจะรับเงินได้เลยนะครับ คุณจะรับผ่านบัญชีคุณเอง หรือรับผ่านบัญชีแฟน หรือบัญชีพ่อบัญชีแม่ก็แล้วแต่นะครับ อันเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะรับเข้าบัญชีไหนก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะทำการ แจ้งยอดสุทธิว่าคุณจะได้รับเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะต้องเอาไปแลกก่อน ถึงจะเอามาให้คุณได้นะครับผมประมาณนี้เลย โอเคนะทุกคนแจ้งเลขบัญชีมาที่ แชทผมไว้เลยนะครับผมว่า คุณต้องการให้โอนเงินเข้าบัญชีไหน อะไรยังไง ผมก็จะแจ้งว่า ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า แต่ละวันนะครับมันมี คนเยอะมากนะครับทุกคนผมไม่สามารถควบคุมเรื่องเวลาได้อันนี้ต้องเข้าใจนะ ผมอาจจะแจ้งว่า 1 ชั่วโมง แต่มันอาจจะเลยไป 2 ชั่วโมง อย่างนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วย ผมอาจจะแจ้งไว้ 1 ชั่วโมง แต่มันอาจจะไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคนโอเคนะ ผมก็จะแจ้งไปประมาณนี้เลย โอเค ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม